ด่วนสุดช็อกเผยผลตรวจเพศแท้จริงอิมานคาลิฟกำปั้นเหรียญทองหญิงโอลิมปิกเอกสารการผลตรวจเพศของอิมานคาลิฟกำปั้นเหรียญทองหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ชาวแอลจีเรียนั้นถูกนำมาเผยแพร่โดยพบว่าเจ้าตัวมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย และมีอัณฑะภายในซึ่งบ่งชี้ว่าเป็นผู้ชายโดยคาลิฟเป็นหนึ่งในสองนักมวยที่เป็นประเด็นร่วมกับหลินอวิถิงจากไต้หวันเรื่องที่เคยถูกริบเหรียญรางวัลจากศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ซึ่งจัดโดยสมาคมมวยนานาชาติ ไอ บี เอ เพราะไม่ผ่านการตรวจเพศสภาพแต่ได้ร่วมแข่งขันในโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ และกำปั้นวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ก็สามารถเอาชนะหลิวจากจีนขาดลอย ห้าถึงศูนย์ เสียงในรอบชิงชนะเลิศมวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบหก กิโลกรัมหญิงคว้าเหรียญทองไปครอง อย่างไรก็ตามยังมีการตั้งคำถามถึงเพศที่แท้จริงของคาลิฟแม้เจ้าตัวจะยืนยันว่าเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่กำเนิดอย่างไรก็ตามล่าสุดเดฟเฟอันอันเดียผู้สื่อข่าวชาวฝรั่งเศสได้นำเอกสารการตรวจเพศจากโรงพยาบาลในฝรั่งเศสและแอลจีเรียของคาลิฟออกมาเปิดเผยผ่านนิตยสารรีดักผลปรากฏว่าคาลิฟมีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ วาย หรือโครโมโซมของผู้ชายรวมถึงการมีอัณฑะภายในมีองคชาตขนาดเล็กและไม่มีมดลูกด้วยซึ่งบ่งบอกว่าเกิดจากภาวะขาดเอนไซม์ห้าอัลฟารีดักเทสที่มักถูกกำหนดให้เป็นเพศหญิงเมื่อแรกเกิดโดยพิจารณาจากอวัยวะเพศภายนอกและจากเอกสารดังกล่าวเป็นเหตุให้คาลิฟต้องถูกแบนจากศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ของ ไอ บี เอ ข้างต้นมาแล้ว